ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์
สวัสดีครับทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรคโควิด -19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 เพิ่มขึ้น 130 รายนะครับ เกิดจากการติดเชื้อในประเทศ 116 ราย จากต่างประเทศ 14 รายครับทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมนะครับที่เป็นโควิด -19 ทั้งสิ้น 25,241 รายครับ แล้วก็วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตอีก1รายนะครับทำให้เรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมดขณะนี้ 83 รายด้วยกันครับ แล้วก็เรายังมีอีก 1,088 รายอยู่โรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 200 กว่ารายโรงพยาบาลทั่วไป 800 กว่ารายครับทีนี้มาดูครับ ผู้ป่วยวันนี้ 130 รายเป็นอย่างไรนะครับผู้ป่วย 130 รายวันนี้นะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 116 รายต่างประเทศเพียง 14 รายนะครับ116 รายที่เป็นการติดเชื้อในประเทศมาจากระบบบริการและเฝ้าระวัง 61 รายมาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน 55 รายนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าผู้ป่วยที่ป่วยในโรงพยาบาลมีอาการและตรวจเจอเป็นโควิด -19 วันนี้มี 61 รายส่วนที่ไม่มีอาการต้องไปค้นหาในชุมชนต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจมี 55 รายทั้ง2อย่างนี้มีทั้ง2ชนิดนี้มีตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นมาดูต่อครับว่าการติดเชื้อในประเทศมาจากจังหวัดไหนบ้างนะครับ ในจำนวนผู้ป่วยที่ป่วยโรงพยาบาลและมีอาการนะครับพบว่ามาจากสมุทรสาคร 35 รายปทุมธานี 10 รายกรุงเทพ 7 รายอยุธยา 4 รายนครปฐม 3 รายนนทบุรี 2 รายครับ ก็จะเห็นว่ามีสมุทรสาครและปทุมธานีนะครับจำนวนลดลงนะครับสมุทรสาครเป็นคนไทย 21 รายเมียนมา 14 รายครับปทุมธานีเป็นไทย 7 รายเมียนมา 3 รายกรุงเทพมหานครไทยทั้งหมดนะครับอยุธยาไทยทั้งหมดนครปฐมไทยทั้งหมดนนทบุรีไทยทั้งหมดครับนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสมุทรสาครและปทุมธานีซึ่ง มิกซ์กันระหว่างไทยกับเมียนมานะครับที่มาดูต่อครับว่าในจำนวนคนที่เราตรวจในเชิงรุกนะครับพบว่าเป็นที่สมุทรสาคร 36 รายปทุม 12 รายนะครับใกล้เคียงกันครับกับ ที่มีป่วยโรงพยาบาลนะครับนครปฐม 7 รายครับนะครับสมุทรสาครเป็นคนไทย 1 รายเมียนมา 35 รายปทุมธานีไทย 3 รายเมียนมา 9 รายนครปฐม 7 รายเป็นไทย 6 รายเมียนมา 1 รายเพราะฉะนั้นค้นหาในเชิงรุกจะพบส่วนใหญ่เป็นในเมียนมาทั้งจังหวัดสมุทรสาครและปทุมธานีนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับมาดูต่อครับ ตัวเลขวันนี้ 116 รายในประเทศนะครับก็พบว่าสมุทรสาครเป็น 71 รายกรุงเทพ 7 รายจังหวัดอื่นๆ 38 รายซึ่งจังหวัดที่มากสุดคือจังหวัดปทุมธานีนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้สมุทรสาคร 61% กรุงเทพ 6% จังหวัดอื่นๆ 32% นะครับ ก็คือสมุทรสาครมากกว่าจังหวัดอื่นๆ 2 เท่ากรุงเทพมีนิดเดียวเองคือ 6% เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมาดูต่อครับ ในจำนวนคนที่มาจากต่างประเทศนะครับมาจากประเทศไหนบ้าง มาจากเยอรมนี2รายสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์3รายสหรัฐอเมริกา1ราย มาจากเมียนมา2รายอิตาลี1รายคูเวต1รายเดนมาร์ก3รายคาเมรูน1รายครับนะครับเพราะฉะนั้นพวกที่มาจากต่างประเทศนี้ก็เข้าสู่กระบวนการนะครับ โดยเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้คือ state quarantine ทั้งหมดนี้ก็เป็นการป้องกันและรักษาไม่ให้มีการแพร่ระบาดออกมาเข้ามาในประเทศไทยนะครับมาดูกันต่อครับมาดูใน scoreboard ครับใน scoreboard ก็เป็นเครื่องตอกย้ำนะครับว่าตัวเลขวันนี้นะครับอันดับที่1พบมากสุดคือสมุทรสาคร71รายนะครับอันดับที่2พบน้อยลงไปก็คือปทุมธานี22รายกรุงเทพ7รายแล้วก็นครปฐม10รายนะครับ นนทบุรี2รายครับแล้วก็อยุธยา4รายเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขวันนี้ก็ลดน้อยลงนะครับสรุปวันนี้จริงๆคือลดลงนะครับตัวเลข และก็ผู้ป่วยโรงพยาบาลก็ลดลงค้นหาในชุมชนก็ลดลงทั้งสมุทรสาครและปทุมธานีครับเพราะฉะนั้นเป็นแนวโน้มที่ดีว่าน่าที่จะมีการคุมการระบาดได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับที่มาดูต่อครับมาดูกราฟครับมาดูกราฟการระบาดในประเทศนะครับ เป็นกราฟเดิมซึ่งแสดงลักษณะกราฟ2ชนิด2ระบบนะครับก็เป็นกราฟแท่งกับกราฟเส้นตรง กราฟแท่งสีเหลืองครับแสดงถึงการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกกราฟเส้นตรงก็คือผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับก็จะเห็นว่าในสัปดาห์สุดท้ายขวามือสุดครับ ค้นหาเชิงรุกต่ำลงมากนะครับในขณะเดียวกันโรงพยาบาลก็ต่ำลงแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้ตรงกันว่าทั้งหมดนี้เริ่มดีขึ้นจำนวนผู้ป่วยเริ่มลดลงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันต่อไปครับอีกนิดเดียวนะครับมาดูกันต่อครับ ดูในแผนที่ประเทศไทยนะครับก็จะเห็นว่า ในจำนวนแผนที่ประเทศไทยที่เห็น5รูปนี้เนี่ยนะครับขวามือสุดคือการที่มีการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศมี63จังหวัดนะครับก็จะเกิดจากแหล่ง 2-3 แหล่งนะครับก็จากสมุทรสาครแน่นอนครับก็กรุงเทพและปริมณฑลนะครับและจังหวัดตากและในอดีตก็มีจังหวัดภาคตะวันออกแต่วันนี้ภาคตะวันออกไม่มีแล้วนะครับมาดูครับในแผนที่ซ้ายมือนะครับสัปดาห์ที่4ที่5ที่6และสัปดาห์นี้นะครับก็จะเห็นว่าสัปดาห์ที่4มี17จังหวัดสัปดาห์ที่5ลดลงเหลือ16จังหวัดสัปดาห์ที่6ลดลงเหลือ11จังหวัดแต่วันนี้มีเพิ่มขึ้นเป็น19จังหวัดไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าแหล่งที่ระบาดนั้นนะครับก็ค่อยๆลดลงสัปดาห์นี้จังหวัดตากไม่มีแล้วก็มีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับสมุทรสาครนะครับส่วนจังหวัดที่เพิ่มขึ้นก็คือเป็นสะเก็ดไฟนั้นนะก็จะค่อยๆมอดลงไปนะครับก็ติดตามมันต่อไปครับเพราะว่าการสอบสวนโรคการเฝ้าระวังของจังหวัดต่างๆทำได้ดีนะครับ มาประสานกันนะครับทีนี้มาดูครับมาดูว่าการระบาดที่ปทุมธานีครับเกิดเป็นการระบาดเกิดจากตลาดนะครับก็มีตลาดอยู่3แห่งด้วยกันนะครับก็คือตลาดพรพัฒน์ตลาดสุชาติและตลาดรังสิตนะครับตัวใหญ่เลยคือพรพัฒน์ครับพบเยอะที่สุดก็กระจายไปสุชาติบ้างตลาดรังสิตบ้างและเข้าไปในชุมชนบ้างนะครับแถวนั้นก็ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตด้วยเพราะฉะนั้นจึงมีการสำรวจเชิงรุกในชุมชนรอบๆนี้และ ชุมชนใกล้เคียงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ที่ได้มานี้ก็คือเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็ทำให้นะครับ จะเห็นว่ามีการแพร่ระบาดไปในหลายจังหวัดนะครับเช่นกรุงเทพชัยภูมินครนายกนครปฐมนครราชสีมาอยุธยาเพชรบุรีสมุทรปราการสระบุรีอ่างทองนนทบุรีโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดที่อยู่รอบๆปทุมธานีนะครับที่ไปไกลก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทั้งหมดนี้เริ่มคุมได้เริ่มเมื่อไปเป็นสะเก็ดไฟไปยังจังหวัดอื่นๆทางจังหวัดนั้นก็จะมีการสอบสวนโรคและดำเนินการควบคุมนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็จะเห็นว่า ทั้งหมดมันเริ่มจากตลาดแล้วก็ติดในหมู่แม่ค้าซะส่วนใหญ่แล้วแม่ค้านี้ก็ไปค้าขายหลายพื้นที่ก็เลยไปติดหลายพื้นที่นะครับทำให้ต้องมีการปรับปรุงครับทราบจุดที่จะปรับปรุงตลาดทั้งหมดเลยนะครับว่าทำอย่างไรที่จะให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกให้มีการระยะห่างให้เพียงพอและความสะอาดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะปรับปรุงกันนะครับมาดูอีกข่าวหนึ่งครับวันนี้มีผู้ป่วยที่เพิ่มตายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายนะครับ เที่ยวนี้เป็นนายแพทย์ครับเป็นคุณหมอที่อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งได้ดูคนผู้ป่วยโควิด -19 ที่มาจากโต๊ะแชร์ที่สมุทรที่มหาสารคามนะครับท่านก็ตรวจ นะครับแล้วก็ท่านเองเมื่อทราบว่าท่านตรวจคนที่เป็นท่านก็ไปกักตัวเองแล้วพอเริ่มมีอาการก็ไปตรวจเชื้อก็เจอมีเชื้อแต่ท่าน อาการได้ รวดเร็วครับเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วท่านก็มีมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่แล้วนะครับก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็เป็นอันว่าเราก็เสียบุคลากรที่สำคัญอีกหนึ่งรายนะครับเพราะฉะนั้นครับในวันนี้นะครับจึงเป็นที่กระตุ้นเตือนพวกเราว่าบุคลากรทางแพทย์มีความเสี่ยงสูงเป็นด่านหน้านะครับขณะนี้บุคลากรทางการแพทย์ทั้งประเทศครับ มีติดเชื้อนี้ไปแล้ว36รายนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทันตแพทย์เภสัชผู้ช่วยพยาบาลนักเทคนิคการแพทย์ทั้งหมดนะครับเป็นกันหมดที่มากก็คือพยาบาลมากที่สุด9รายนะครับแพทย์4รายนะครับเภสัชกร3รายนักเทคนิคนักรังสี2รายนะครับ เจ้าหน้าที่แบ็กออฟฟิศ4รายครับก็ติดต่อนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ น่าเห็นใจในคนเหล่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับว่า ท่าน ที่เป็นที่มาให้คุณหมอตรวจหรือมาท่านต้องพูดความจริงนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีความเสี่ยงก็ต้องพูดบอกว่ามีความเสี่ยงเขาจะได้มีการเตรียมตัวได้นะครับจะได้ไม่มีการสูญเสียเช่นนี้ต่อไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราระวังได้ครับป้องกันได้นะครับทุกคนต้องช่วยกันครับนะครับมาดูต่อครับทั้งโลกวันนี้นะครับถึงแม้ว่าการแพร่ระบาดลดลงไปแล้ว แต่ว่ายังมีคนที่ติดเชื้อมากขึ้นมากทุกวัน วันนี้มีคนติดเชื้อนี้แล้ว110ล้านคนกว่าคนตายไปแล้ว2,400,000 กว่าคนนะครับประเทศที่มากสุดตายมากสุดเป็นมากสุดคือสหรัฐอเมริกาครับมีคนติดเชื้อนี้แล้ว28ล้านกว่าคนตายไปแล้ว 505,000 กว่าคนนะครับประเทศไทยมีคนติดเชื้อนี้แล้ว 25,241 คนตายไปแล้ว83คนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยครับทุกคนช่วยกันอีกไม่นานครับ การ์ดไม่ตกนะครับอย่าลืมครับนะครับแล้วก็ พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับมาดูกันต่อครับว่าในรอบบ้านเรานะครับประเทศที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับก็คืออินโดนีเซียนะครับที่มีการ แพร่ระบาดมากที่สุดในวันนี้นะครับในอาเซียนเที่ยวนี้อินโดนีเซียเริ่มลดลงแล้วแต่ก็เพิ่มขึ้นมากลับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาดถึง 9,000 คนใน1วันครับนะครับส่วน ฟิลิปปินส์ครับอยู่ในขาลงแต่ว่ายังติดอยู่ประมาณ 1,000 กว่าคนเกือบ 2,000 คนเนี่ยไม่ไปไหนเพราะนั้นติดตามมันต่อนะครับส่วน มาเลเซียครับดีขึ้นมาแล้วการแพร่ระบาดลดลงมาแล้วนะครับเหลือเพียง 2,000 คนใน1วันครับส่วนเมียนมาครับอัศจรรย์ครับดีมากครับเหลือเพียง19คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับส่วนประเทศลาวไม่มีการแพร่ระบาดกัมพูชามี4รายใน1วันเวียดนามคุมได้มีแค่18คนใน1วันครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันนะครับการ์ดไม่ตกครับอีกครั้งหนึ่งอีกไม่นานครับแล้วก็มาดูครับว่าถ้าพี่น้องคนไทยทุกคน พบสิ่งที่ผิดปกติอย่าลืมครับใช้สายด่วน191 1599และ1138นะครับแล้วอย่าลืมครับไทยชนะหมอชนะนะครับใช้คู่กันจะเป็นส่วนช่วยเราเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็วันนี้ครับนะครับนอกจากมีข่าวนี้แล้ววัคซีนก็กำลังจะมาถึงในปลายเดือนนี้นะครับถ้าไม่ผิดพลาดต่อไปนะครับวัคซีนก็จะเป็นตัวช่วยพวกเราเป็นอย่างดีครับนะครับแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ครับก็จะทำให้เราสงบนะครับแล้วก็ทางภาครัฐก็จะได้ช่วยกันนะครับ ติดตามมาต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้นะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี